Kiss my lips, but do you feel the way I feel for you? I was lucky to fall in love again. Let my fear go.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะ เราจะมาแชร์สกินแคร์นะคะ แล้วก็ how to ดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย ในแบบความ whitening ต่างๆ ความกระจ่างใสต่างๆนะคะ จริงๆแล้วสกินแคร์ที่ใช้เนี่ยมันมีหลายตัวนะคะ คือมันต้องทำแบบหลายๆขั้นตอนแล้วก็หลายๆวิธีด้วยกันนะ อ่ะ เรามาพูดถึงหมวดแรกเลยนะคะ หมวดแรกเนี่ยจะเป็นหมวดสครับนะ สครับเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่จำเป็นนะ เหมือนมันช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราออกไปอ่ะ เพื่อที่แบบเราจะได้บำรุงเข้าไปได้อย่างเต็มที่นะ ทีนี้สครับเนี่ยเราใช้อยู่สองตัวนะ ตอนนี้จะหยิบมาพูดทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็มีตัวนี้ที่เป็นหลอดนะ แล้วก็เป็นแผ่นสครับ เริ่มที่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสครับของ Sentio Skin Refining and Whitening Scrub ก็เป็นสครับที่มีส่วนผสมจากน้ำนมวัว เนื้อสครับของเขามันจะเป็นเนื้อเจล เวลาเราบีบมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเจลใสๆเลย แล้วก็พอเราหมุนลงไปบนหน้าแล้วก็พรมน้ำลงมานิดนึงอ่ะ มันจะเหมือนเจลมันจะกลายเป็นเหมือนขี้ไคลอ่ะ มันก็จะเป็นแบบเศษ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 ขาวๆออกมานะคะ ก็อันนั้นแหละช่วยสครับผิวของเรานะ ทีนี้เนี่ยมิ้นท์เป็นคนที่แพ้สครับเม็ดใหญ่ๆ ก็เลยมาใช้เป็นแบบเจลแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ระคายเคืองดี แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยยังจะมีส่วนผสมของ บี เอช เอ อ่อนๆด้วยนะคะ เป็น บี เอช เอ ที่แบบไม่ได้แรงอ่ะ เพราะว่าใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันระคายเคืองอะไรนะ ผ่านไปนะคะ ตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยเป็นสครับของ neogen อันนี้น่าจะเคยแชร์แล้วแหละเราจำได้นะ แต่ว่ามาพูดอีกทีหนึ่งนะ อันเนี้ยเราชอบนะแต่ใช้ไม่หมดสักที เพราะว่ามันเป็นความแบบความขี้เกียจหมุนฝาออกมาเวลาใช้มันเป็นความขี้เกียจที่ไร้สาระมากเลย แต่ก็จริงๆมันขี้เกียจหมุนฝา แต่ความดีงามของนางก็คือนางเป็นแผ่นสครับนะคะ ที่มีสองด้าน ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตะข่ายแบบเล็กๆนะ เวลาเราใช้เนี้ยเราก็หมุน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 ลงไปบนหน้าพอสครับเสร็จแล้วอะเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นสำลีแล้วก็มี essence อยู่ข้างในนะคะ ก็เช็ดเหมือนโทนเนอร์เลยเสร็จแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องแบบล้างน้ำเปล่าตามนะ ไปทาครีมอะไรอย่างนี้ต่อได้เลยนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นเป็นเหมือนพวก เอ เอช เอ จากผลไม้ เอ เอช เอ จากแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอ่อนโยนไม่ระคายเคืองนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าใครที่ชอบความสะใจเหมือนแบบเราได้สครับผิวที่มันตายแล้วออกไป ตัวนี้เวลาใช้อะคือมันจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ มันจะรู้สึกแค่เราแบบถูถูถูแต่ว่ามันก็อ่อนโยนดีนั่นแหละสำหรับคนที่แบบแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถัดมาก็เป็นหมวดของครีมพวก whitening อะไรอย่างงี้นะคะ ตัวที่เราใช้อยู่เราก็จะมาพูดถึงให้ฟังอ่ะ มันจะเป็นของ Beauty Idol นะคะ ชื่อรุ่น Donkey Milk Reborn ชื่อเต็มๆนางก็จะมียาวกว่านี้อีกนะเอ่อ Donkey Milk Reborn Deep White Day and Night Cream Mask เออตามชื่อนะ คือนางเป็นครีมที่มีส่วนผสมจากน้ำนมลาจ้า เขาบอกว่าน้ำนมลา มันเหมือนมีความคล้ายคลึงกับน้ำนมน้ำนมแม่มากที่สุดเออแต่ก็คือแบบไม่เคยกินน้ำนมลาก็ไม่สามารถบรรยายความรู้สึกของน้ำนมได้ว่ามันคล้ายกันยังไงนะคะแต่ก็คงเป็นในส่วนของโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยช่างมันเถอะเนาะทีนี้เนี่ยตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆนะแล้วก็มีกลิ่นหอมนมเวลาทาเนื้อครีมเขามันจะไม่หนักมากใช้ได้แบบทั้งเช้าเย็นได้เลยเออแล้วก็สามารถใช้เป็นเหมือนมาส์ก sleeping mask อะไรอย่างเงี้ยมาส์กลงไปเวลากลางคืนที่เราอยากจะบำรุงหน้าจัดๆคือตัวนี้เนี่ยเราชอบที่พอใช้แล้วอะเนื้อครีมของเขามันจะนุ่มอะแล้วก็ซึมง่ายดีนะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นช่วยเรื่องแบบจุดด่างดำความหมองคล้ำหน้าที่มันดูแบบไม่กระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยนางช่วยได้ดีนะคะส่วนผสมอื่นๆที่เกี่ยวกับ whitening นะคะจะเป็นตัว ginseng berry แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ามันได้ผลกว่า arbutin เป็นพันเท่าเลยจำชื่อไม่ได้นะขอเขียนไว้แล้วกันนะอ่ะปิ๊งมีขายที่ Beauty Buffet หรือว่าสามารถสั่งออนไลน์ก็ได้นะจ๊ะโอเคถัดมานะคะก็จะเป็นหมวดของ sheet mask บ้างแหละคือ sheet mask เราก็อยากให้ทุกคนแบบใช้บ่อยๆอ่ะหลังจากที่เรา scrub อะไรเงี้ยก็มาร์กลงไปนะ sheet mask ตามปกติอะเราใช้สลับกันไปหลายๆสูตรหลายๆยี่ห้อเลยนะไม่ได้เจาะจงอะไรเป็นพิเศษสำหรับเติมความชุ่มชื้นนะคะแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นมาส์กดีท็อกผิวนะตัวนี้เป็นของยี่ห้อ mediheal นะคะยี่ห้อนี้มันก็ดังเรื่องมาร์กเดี๋ยวแหละแต่ต้องขอโทษก่อนเพราะว่าตัวนี้เราได้มาจากเกาหลีแล้วมันไม่ได้มีขายที่ไทยอะทุกคนแต่ว่ามันมีความดีงามของนางอยู่คือนางอะเป็นมาร์กจากโซดาเว้ยเราอาจจะไม่ได้พูดถึงส่วนผสมมากนะเพราะว่าข้างหลังนางภาษาเกาหลีล้วนจ้าคือลักษณะการใช้มันจะใช้เหมือนมาร์กปกติเลยอะแผ่นนางมันก็จะมีความแบบตลกนิดนึงอะคือนางจะเว้นหน้าผากไม่รู้ทำไมนางต้องเว้นหน้าผากแล้วเราก็มาร์กลงไปใช่ปะพอมาร์กลงไปอ่ะมันก็จะมีฟองฟูๆออกมาเหมือนเป็นหนวดซันตาคลอสอะพอมาร์กเสร็จใช่ปะทิ้งมาสักพักนึงอ่ะเราก็เอามาร์กออกมาเราก็ไปล้างหน้าพอล้างหน้าเราจะเห็นเลยว่าพวกสิวเซียนตามหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปโดยที่เราแบบไม่ต้องดึงไม่ต้องกระชากอะไรมันเลยมันจะแบบดูดฟึบแล้วมันก็หายไปเลยนะมันก็ช่วยเหมือนดีท็อกผิวอะไรอย่างเงี้ยช่วยให้เวลาเราทาครีมบำรุงหรือว่าทาอะไรลงไปอ่ะมันก็จะแบบดีขึ้นผิวดูเรียบขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะตัวสุดท้ายนะคะจะบอกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างแบบเห็นเอฟเฟกต์สุดในเรื่องของความแบบขาวแล้วก็ gloss ออกมานะคะนั่นก็คือ tone up cream นั่นเองตัวที่เราชอบเป็นของนี่ banila co เคยใช้เป็นหลายคลิปแล้วแหละเนื้อครีมของนางมันก็จะเป็นเนื้อครีมขาวๆมุกๆแล้วก็ไม่ได้หนักหน้ามากอะไรนะคะพอทาแล้วมันก็จะให้ความ gloss ความขาวสว่างขึ้นนิดนึงแต่ว่าไม่ได้วอกแต่ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยมันคือมันเห็นเอฟเฟกต์ชัดสุดแต่พอล้างอ่ะมันก็จะหายไปนะหน้าเราก็จะกลับมาเป็นสภาพเดิมก็ใช้ก่อนแต่งหน้านะคะก็จะช่วยให้ผิวมันดูแบบสุขภาพดีดูแบบผิว gloss แต่ทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยเวลาอากาศที่มันร้อนอบอ้าวมากๆอ่ะอาจจะแบบต้องระวังนิดนึงนะหรือคนที่หน้ามันน่ะอาจจะลดปริมาณการใช้แบบให้น้อยลงนะคะคือมันจะทำให้หน้าเราดูแบบค่อนข้างจะมันแต่ถ้าอากาศดี อากาศแบบไม่ได้ร้อนอบอ้าวมากอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ในห้องแอร์มันก็จะมีความแบบเงาเงาฉ่ำๆสวยมากเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสกินแคร์แล้วก็ how to ดูแลผิวให้มันขาวกระจ่างใสของเรานะแต่นอกเหนือจากนั้นนะคะก็คือการทากันแดดนะกันแดดเนี่ยก็ใช้เป็นกันแดดที่มันค่อนข้างเสถียรแล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรแล้วขยันกินน้ำเยอะๆนี่ก็ช่วยได้มากนะอืมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบาย
Unconditional, is this unconditional? Is this unconditional? Is this unconditional love?